สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนี่นะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะ VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2012 สวยสุดๆ น็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเลยคันนี้ราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาทนะ 200,000 กว่าบาทนะ มาดูมาชมนะครับนี่ พร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับวีโก้แชมป์นะ ใครหาอยู่รีบมาสวยมากจริงคันนี้นะครับ ได้ความเดิมด้วยน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับมาดูส่วนหน้านะครับ ฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนนะ กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับนี่ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันสวยเลย ตัวนี้ได้ตัว E นะ เป็นตัว E พัด E ตัว E พิเศษด้วยนี่นะครับ ตัวนี้จะมีกระจกมองข้างตรงแก้มหน้าด้านซ้ายนะครับ สวยสุดๆจริงๆคันนี้ได้สีดำใครหาสีดำอยู่นะ ยกสูงโรงงานนะครับ แคบเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายด้วยนะล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เราอัปเกรดนะ เราอัปเกรดใส่ล้อแม็กลายรีโวให้อย่างดีเลย งามอีหลีคันเนี่ยนะครับ งามคักงามแน่อีพออีแม่ข่อยป้านี่ไหมนะครับน่ะได้สีดำด้วยนะครับ ได้ความเดิมนะน็อตไม่ขยับเลยน็อตไม่ตีงจริงๆคันนี้นะครับ เบิ้งเอาโลดเนี่ยนะครับ สภาพนี้นะ สภาพนี้เนี่ยนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนรถพร้อมใช้งานเลยนะ มาดูนะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมรายละเอียดทีละส่วนที่สำคัญเลย นี่นะครับ มาดูมาชมไปด้วยกันเลยนะครับรถของเราให้ดูให้ชมอย่างนี้จริงๆนะครับ ส่วนที่สำคัญสำคัญนี่มาดูเลยนะป้านี่ไหมเบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับ ดูสภาพภายในเลยนะ สวยมากนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับ เบิ้งเอานี่คุณอ่ะปาดโทษ โอ้ยนี่ไหม วีโก้แชมป์นะคันนี้นะวีโก้แชมป์นะครับ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะ ปี 2012 นะครับ นี่ราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาทดูเลย ภายในเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังยังงามนะครับ สะอาดสวยงามเบาะหนังสีครีม ไม่มีรอยขาดรอยเปื้อนรอยถลอกเลย ไม่มีริ้วรอยอ่ะ ดูเอาเบิ่งเอาโลดนี่บ่ตัวกันนะครับ ดูไปด้วยกันชมไปพร้อมกัน ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะซูมพวงมาลัยหน่อยผู้ช่วย ตัวนี้เป็นตัว e พัทนะ e พัทเนี่ยมีฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับนี่ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ e พัทดูเลขไมล์หน่อยนะครับ คันนี้ไมล์แท้นะไมล์แท้170,000นะครับ ปี 2012 ก็ถือว่าไม่เยอะนะ คอนโซลเดิมนะครับ มีจอให้พร้อมนะเนี่ยคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวดูหัวเกียร์ใสๆเหลี่ยมมองงงอยู่พุ่นนะปัดตัวนี่ไหม งามมิเละนะครับ <coughs> โทษทีนะ ไม่ค่อยสบายกันนะช่วงนี้นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะ <laughs> ต่อไปนะครับมาเนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นหนังนะกระจกไฟฟ้านะครับเบาะแคปสวยมากเบิ้งเอานี่นะครับเบิ้งได้เนี่ยเบาะแคปนะพลาสติกเนี่ยยังไม่แกะยังไม่ขาดยังไม่หลุดไปไหนนะตึงเป๊ะเลยเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีครีมนะครับพนักพิงเป็นหนังนะนี่หนังของเดิมโรงงานฝ้าเพดานสะอาดนะไม่มีรอยเปื้อนรอยเลอะนะครับเบิ้งเอาคุณนะระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติหุงอึงตึงแจ้งจางปางอยู่เปิดโชว์กันเลยนะครับนี่นะต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับ ประตูแคปนะฝั่งขวาน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะครับดูเลยเอาดูสติกเกอร์หน่อยลืมนี่นะสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะนี่ประตูแคปขวานะครับ เนี่ยชิ้นส่วนไหนนะให้อยู่เดิมๆอย่างนี้นะครับสบายใจเลยนะรถเนี่ยเบิ้งเอาบะนี่พูดนะดูน็อตเนี่ยน็อตประตูเนี่ยตัวบนตัวล่างนะครับน็อตไม่ตีงคิงน็อตไม่ขยับเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เดิมคันนี้สวยเครื่องช่วงล่างดีนี่รถพร้อมใช้งานเลยนะใครหาวีโก้แชมป์อยู่นะครับรีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะดูขอบประตูเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับนี่อยู่เดิมๆสภาพนี้นะไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนเลยนะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คนะเนี่ยชิ้นส่วนรถยนต์นะครับแต่ละคันเนี่ยจะมีเม็ดอาร์คให้เราดูนะดูเลยเม็ดอาร์คนะครับถ้าเม็ดอาร์คส่วนไหนหายไปแสดงว่าส่วนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะ ต่อไปมาดูส่วนนี้สำคัญนะครับ ห้องเครื่องนะเนี่ยเป็นส่วนหัวใจเลย หัวใจสำคัญของรถยนต์นะครับห้องเครื่องยนต์เนี่ยดู เครื่องยนต์คันนี้นะครับเครื่องยนต์เดิมใสๆเลยนะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะดูสภาพเครื่องนะครับ สภาพเครื่องแห้งๆนะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเนี่ยสีแต้มสีมาร์กเดิมอยู่ครบนะเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยดูเลยนะครับเนี่ยสีแต้มสีมาร์กโรงงานนะเนี่ยยังอยู่นะเนี่ยยังไม่ลึบเลือนหายไปไหนเลยนะครับเนี่ยสีอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเครื่องเคยแกะเคยถอดนี่สีจะลบเลือนจางหายไปแล้วนะแต่นี่เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะครับมาดูส่วนนี้นะ ส่วนหน้าให้ดูส่วนคานหน้าเลขคานหน้าเนี่ยต้องตัวใหญ่เมืองเกิ้งนะต้องตัวใหญ่ๆเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งนะ <laughs> เม็ดอาร์ค2จุดนี้นะครับของเดิมโรงงานอยู่ครบนะนี่ตาไก่แผ่นเหรียญบาทของเดิมใสๆเลยนะครับคานหน้าขวาตัว R ของเดิมโรงงานคมกิฟนะหม้อน้ำนะครับเนี่ยหม้อน้ำเดิมโรงงานนะสีแต้มสีมาร์กอยู่นะครับฟองน้ำยังอยู่นะวีโก้จะมีฟองน้ำอยู่ด้านข้างนะครับคานหน้าซ้ายสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมนี่ของเดิมคมกิฟเลยต้องมีนะเนี่ยนะครับวีโก้เนี่ยนะ ต่อไปดูแก้มนะครับแก้มซ้ายเดิมดูเลยนี่แก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมเพจเดิมนะเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องยนต์ 2.5 นะ VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2012 นะ 12 แท้โฉมหน้าแชมป์นะครับ <coughs> โทษที ดูเลย ซุ้มซอกนะครับ ซุ้มซอกเดิมนะ ดูน็อตนะ น็อตแต่ละตัวเนี่ยดูน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคิงนี่คือน็อตไม่ตีงคิงนะครับไม่ขยับเลยฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมสติ๊กเกอร์เดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับเนี่ยนี่คือความเดิมของรถนะให้ดูเนี่ยดูเลยนะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะต้องดูนะครับเนี่ยส่วนนี้สำคัญนะโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะครับต้องมีนะฝาเดิมฝาแท้โรงงานต้องมีโลโก้ยี่ห้อนะครับตัวของโตโยต้านะแผ่นกันความร้อนของเดิมโรงงานมีให้ครบพร้อมเลยน็อตฝากระโปรงขวานะครับดูเนี่ยน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงนะแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS มีให้พร้อมนะครับเครื่องดีเดี๋ยวสตาร์ทติดเครื่องโชว์นะให้ฟังเสียงนะครับรถของเราจะให้ดูรายงานข้อมูลกันอย่างนี้นะ นี่พวกน่ะป้าทั่วนี่ไหมสตาร์ทตึมได้พ่อแม่ข่อยป๊าดเครื่องไหม นี่ฟังเลยนะครับ เนี่ยฟังเบิ้งบะเนี่ย นี่นะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะเนี่ยนะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยนะ นี่ดูต่อไปนะครับตรวจสอบเครื่องยนต์ดึงแส้ขึ้นมาแบบนี้นะครับดูเลยไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีนะครับสีสันสวยงาม รถพร้อมใช้งานนะคันนี้ 200,000 กว่าบาทนะครับ 200,000 กว่าบาทเนี่ยเล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยได้วีโก้แชมป์นะยกสูงนะตัวนี้เป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับเครื่องยนต์ 2.5 ประหยัดน้ำมันทนทานด้วยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะผมบอกเลยเนี่ยเครื่องตัวนี้นะครับเครื่อง 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะต่อไปนะครับรถกระบะเนี่ยจะพลาดไม่ได้เนี่ยส่องเข้าไปเลยนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะกระบะเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะมีการเก็บสีให้นะเราแจ้งเรารายงานนะครับรถสีดำนะสีดำเราเก็บสีให้สวยงามเท่านั้นนะครับดูแชสซีป๊อนี่ไหมเลขแชสซีเดิมคมๆเลยนะครับอันนี้มีการพ่นกันสนิมให้อย่างดีด้วย นี่นะครับออปชั่นเสริมพ่นกันสนิมให้อย่างดีเลยแชสซีนะไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อแน่นอนพูน่ะป๊าดงามคักอีหลีคันนี้200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ200,000 กว่าบาทนะครับล้อแม็กนี่ลายของรีโวเลยนะลายรีโวนะครับขอบ17ขอบ17ซีรีส์265นะทับ65มีปียางไหม นะครับเดี๋ยวหาปียางนี่ปี22นะยางปี2022ผมเนี่ยนะครับใช้อีกยาวๆบอกเลย ต่อไปดูใต้ท้องช่วงล่างแชสซีนะครับคุณอ่ะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนนะครับสวยมากคันนี้นะใครหา Vigo Champ อยู่นะครับ ใครหา Vigo Champ อยู่นะรีบมาเนี่ยคันนี้นะสเปคเนี่ยสเปคสูงเลยนะสเปคสูงนะครับตัวนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูงโรงงาน งามคักงามแน่อีพอยแม่ข่อยโอ้ยนี่แม่รถแม่สะอ่อนอีหลีเด้ <laughs> นะครับฝาท้ายดูเลยนะฝาท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้พร้อมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant นะครับ นี่มีกล้องหลังให้ด้วยอันนี้คันนี้ติดกล้องหลังมานะติดกล้องหลังออปชั่นเสริมนะครับใช้งานได้นะใช้งานได้ปกติเลยกล้องหลังนะครับ มาดูส่วนนี้นะครับ กระบะแม็กไลเนอร์เนี่ยดูเลยนะแม็กไลเนอร์เนี่ยของศูนย์โตโยต้านะครับติดมาจากศูนย์จากโรงงานเนี่ยยังอยู่เดิมคงสภาพนะไม่มีแตกไม่มียุบเลยไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะครับมาดูส่วนนี้นี่ ต่อไปขอบกระบะนะครับดูเลยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับดูเนี้ย เดี๋ยว แยงไฟก่อนบัดนี้เอาเริ่มมืดแล้วนะครับนี่นะครับฝั่งขวา AR เนี่ยของเดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะฝาท้ายนะครับสัญลักษณ์ตัว R เนี่ยของเดิมโรงงานคมกริบเลยต้องมีนะพวกอย่างนี้นะครับเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับเราแนะนำให้ดูนะ ต่อไปมาดูฝั่งซ้ายนะครับขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ฝาท้ายนะกระบะฝั่งซ้ายนะครับสัญลักษณ์ AL เห็นไหมผู้ช่วยชัดนะนี่นะครับ AL นะของเดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมฝาท้ายดูเลยฝั่งซ้ายตัว L ของเดิมคมกริบนะครับนี่ ต่อไปมาดูพื้นลอนกระบะเขาสิง่ายให้เบิ้งผู้น่ะแง้งไฟให้พร้อมปาดโทเบิ้งเอาโลดนั่นนะครับล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดเงาอาดลาดอาดลาดอาดลาดนะครับนั่นไม่มีซอดไม่มีทะลุนะพื้นลอนกระบะเดิมสวยนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมอยู่ครบเลยนะครับ นี่ ต่อไปมุดดูใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องช่วงล่างนี่พูดนะเบิ่งเอาเลยไหมล้ออะไรยางอะไรมีให้พร้อมช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลยคันนี้นะครับ สวยมากได้สีดำด้วยนะใครชอบสีดำหาสีดำอยู่รีบมาเอารีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ถามกันมาเยอะนะเนี่ยบางคนแบบ ดูแล้วไม่ทันสักทีนะครับ ถ้าใครคนไหนมัวแต่ดูก็จะไม่ทันนะ <laughs> คนไหนดูแล้วมาซื้อก็จะได้รถนะครับนะมาต่อไปมาดูเนี่ยกระบะนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวมืดอีกแล้วแยงไฟอีกก้อนบัดนี้ ส่องเข้าไปเลยนะครับนี่เบิ่งเอานะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะกระบะฝั่งซ้ายนะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนสีสันรอบคันสวยเลยนะคันนี้นะครับสวยนะสีดำใครชอบสีดำถูกโฉลกกับสีดำมาเลยนะครับ สวยเครื่องช่วงล่างดีเล่มพร้อมนะคันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลย เนี่ยแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับภายในดูนะเนี่ยแผงประตูบูด้านข้างเป็นหนังกระจกไฟฟ้าคอนโซลเดิมนะครับเพลงเพราะแอร์หนาวตัวนี้นะมีฟังก์ชันพวงมาลัยนะเป็นตัว E พัดผุนได้เนี่ยE พัดได้เนี่ย E พ่อ E แม่เพราะมัน E ธรรมดาได้เนี่ย E พัดผุนเนี่ย <laughs> E พัดมันไผอีกเนาะบานนี้ <laughs> ถามหาเนี่ยบานนี้นะครับอันนี้เป็นตัว E พัดได้เป็น E พัดได้นี่เด้อ นะครับภายในเบาะหนังนะเบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามมากนะครับเบาะแคบเป็นเบาะหนังนะเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะนะพนักพิงเป็นหนังนะ มาดูประตูแคบนะครับฝั่งซ้ายสติกเกอร์เดิมนะสติกเกอร์เดิมอยู่ครบน็อตเดิมนะครับแยงไฟอีกบานนี่เอาคุณนะ เบิ้งคักๆนะครับ นี่น็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงคืออย่างนี้นะครับตัวบนตัวล่างดูเลยนี่น็อตแต่ละตัวนะครับ ไม่ขยับนะนี่คือน็อตไม่ติงคิงนะครับ อยู่อิงติ้งนี่คือสภาพอยู่อิงติ้งนะ <laughs> ต่อไปนะครับมาดูนี่ขอบนะขอบประตูเม็ดอาร์คดูเลยรอยเว้ารอยบากเม็ดอาร์คเดิมนะครับรอยเว้ารอยบากคมๆเลยเนี่ยรอยเว้าอย่างนี้นะครับเนี่ยของเดิมโรงงานนะให้อยู่สภาพนี้นะครับเนี่ยใช้งานยาวๆสบายใจนี่อันนี้สายกล้องนะสายกล้องกล้องหลังเนี่ยมีให้พร้อมเลยนะเจ้าของเดิมติดมาให้นะครับ นี่ออปชั่นเสริมโอ้คุ้มคันนี้ 200,000 กว่าบาทนะได้วีโก้แชมป์นะครับยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 2.5 ด้วยได้สีดำอีกต่างหากนะ <coughs> ต่อไปมุดดูใต้ท้องช่วงล่างนะครับ ฝั่งซ้ายเดี๋ยวดูนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับคันนี้สวยมากจริงๆรถพร้อมใช้งานนะครับวีโก้แชมป์ตัวยกสูง ต่อไปนี่ภาษีมีนาปี 69 เลยนะปีหน้าเลยนะใช้งานยาวๆเลยนะเดือนมีนาปี 69 เลยนะครับเนี่ยภาษีเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ หลังคานะสีสันสวยงามนะครับขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหลังนะนี่นะครับที่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้นะวีโก้แชมป์นะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับยกสูงโรงงานปี 2012 นี่ราคาเบาๆเลยเนี่ย 200,000 กว่าบาทนะ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่ะมานะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับรถคันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2012 ราคา 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาท ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ